ข้าวเจ้าเนาะคือสิคัก <coughs> บ่ทันได้ใส่ผักเลย มายี่หร่าเฮาบ่ทันได้ใส่ อ่ะ หนึ่งจักโบกจักหนึ่งผลงานเพลง เก็บลงไปพอเล็กสิสดถวยหน่อยได้บัด ใบยี่หร่ากับใบกะเพราเฮา จะหั่นนะครับผมจะหั่น สวัสดีครับพี่ดูเนียสวัสดีครับผม บ่าวเล็กจะตักกินนะครับผมตักกินกับแกล้มนะครับ
ซิมหรือมันก็จะมองเห็นซิม
ซิมแล้ว ผักเข้านะครับผม โรย อย่า มาเลยจัดเอง อย่าหยุ่งนะ <laughs> จะมานั่งเพียนจะเห็น
ลาไปคุยแล้ว
มาคนมานั่งอยู่
มันจะเห็น มันนี้มีบักซี มันนี้มีบักซีซิคือว่าไม่ยายุ่งนะ
โอ้ย โอ้ยคักคัก
อ้าวต้น
น้ำ เสียง บอกลูกมาเลยอ่ะ
นี่เลยนะผมบอกให้เนี่ย
บังคะตั้งกล้องให้พ่อในลูกคนหนึ่ง น้องกลับได้เหรอ กินข้าวก่อนไหมล่ะ โอ้ฮ้อนบาบๆเลย บ่เห็นบ่อยู่ข้างหลังบ่
ในรถเอาลงหรอบ่
นักมาลงแล้ว น่าจะเอาลงแล้วนะ เออหรือว่าบ่ได้เอาลง
ในรถ
เอาลงแล้ว อิ่มอยู่บ่ มวยก็บ่ได้โทรหาหลงมื้อนี้โทรหาอยู่บ่
ฟังหน่อยท้อ
มื้อโทรศัพท์เอื้อยโทรไว้หรอก
สวัสดีค่ะมื้อนี้ค่ะมา พบของสองบ่าวเล็ก-พาแซ่บของเฮาเนาะค่ะ ได้เมนูผัดเผ็ดปลาไหล ผัดเผ็ดรสด่วนอุบลผัดเผ็ดปลาไหลผัดเผ็ดปลาไหล